สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เอาใครโทรมา จ้าเพื่อนๆ มาเก็บถั่วลันเตา เมื่อกี้มากำลังเก็บ มีคนโทรเข้า <laughs> ดูคนโทรเข้ามือหนึ่งก็ดึงหญ้า มือหนึ่งก็คุยโทรศัพท์ <laughs> รดน้ำผักเพิ่งจะเสร็จเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปกินข้าว จะไปต้มไอ้นี่แหละ ต้มถั่วลันเตากินเปล่าๆ กับน้ำ กับไอ้นั่นอะอะไรนะ เจียวบอง ดูเก็บได้เยอะแล้วนี่มัว นี่ถอนหญ้าออกจากพริกคุยไอ้นั่นด้วย <laughs> คุยโทรศัพท์ด้วยกำลังจะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามีคนโทรเข้าหมดเวลาไปกินข้าวกันเพื่อนๆรดน้ำผักเมื่อกี้รดน้ำผักเข้าไปรอไปชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงกว่าๆไปทำกับข้าวให้แฟนยายกินแล้วเก็บผักสลัดไปทำทอดไส้กรอกให้เขากินเราก็เลยมาเก็บถั่วลันเตาต่อกะเพราค้างปีเพื่อนๆ <laughs> เด็ดออกสิดูสิมันจะขึ้นมาใหม่ไหมกะเพราที่ยายเอาไว้ในกระถางในบ้านไงเพื่อนเลยเอาออกมาปลูกมันไม่โตเลยลองเด็ดไปกินดูสิว่ามันจะขึ้นใหม่ไหมไม่ขึ้นก็ช่างกินของใหม่ไปเด็ดแบบไม่ทนุถนอมเลยเด็ดแบบว่าเหมือนกับว่า <laughs> จะให้มันตายไงมันจะได้สตุ <laughs> มันจะได้พรวดพราดพรืบมาใหม่นะคะต้มถั่วลันเตาละนี่กะเพราไข่ดาวนะคะเอ้ยกะเพราไข่เจียววันนี้เมนูกะเพราไข่เจียวนะคะไม่รู้จะกินอะไรเอาแบบง่ายๆเลยนะคะเพ่น้ำมันหอยก็หมดโอ้ย กะเพรา แซ่บ กิน เสร็จแล้วนะคะ กระเพราไข่เจียว ข้าวร้อนๆ อันนี้ก็ผัก เจียวบองยายเอาออกไปข้างนอกแล้วนะคะ นี่ อย่าลืมนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีนะคะ สนใจทักได้นะคะ โอ้โห เพื่อนๆ น่ากินไหมเนี่ย สุดยอด ไข่เราเอง กะเพราเราเอง พริกเราเอง กระเทียมเราเอง ว้า มีแต่เครื่องปรุงนั่นแหละ ไม่ใช่ของเรา เนาะ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ มา <coughs> กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะนะคะ <laughs> บ่าย 2 แล้ว <laughs> ไปเก็บพอดี มีคนโทรมา กะเพราไข่ดาวนะคะเพื่อนๆ ลืมเก็บแตงในสวนมา แตงกวาก็เก็บกินได้แล้วเนาะ ถั่วลันเตาหวานหวาน มันเริ่มแก่แล้ว มันมีเมล็ดโตแล้ว แต่ว่าก็กินได้นะ แบบว่า ยังอ่อน กินได้ทั้งเปลือก มันเต็งๆ ยายไม่เคยแช่แข็งนะ เดี๋ยวจะลองดูนิดนึง มีคนบอกว่า ให้เก็บลวกน้ำ ให้เก็บลวกแล้วก็แช่แข็ง เดี๋ยวจะลองดู หรือว่าจะต้มแบบเนี้ย เดี๋ยวลองดูก่อน ปกติยายก็เอาไว้ให้มันแก่แล้วก็เก็บเอาเมล็ดมัน อร่อย ต้มกินเปล่าๆก็อร่อยนะ มันก็เหมือนเราต้มถั่วกินเนาะ หวาน หวานมาก เดี๋ยวนี้มันมีเม็ดด้วย หวานมันเนาะ ถ้าแต่ฝักมันก็หวาน มันก็หวานหวานกรอบๆ บอกไม่ถูก แต่พอมันมีเม็ดด้วยก็โอเค นี่แหละยาย กินง่ายอยู่ง่าย ก็เห็นกระเทียมยาย เขาก็เลยบอกว่าเอากระเทียมไปให้ด้วยกิโลหนึ่ง เอาไปขายต่อ กินเปล่าๆ เลย ดูดิ ไม่รู้ว่าบ้านเราจะเหมือนกันไหม ขนาดเม็ดมันใหญ่แล้วเนี่ย มันแก่เม็ดใหญ่แล้ว แต่มันยังนิ่มยังหวานยังอร่อยอยู่แล้วเนี่ย มันไม่สากๆ อะนะ มันไม่แข็งอะนะ กินง่ายแบบ พูดถึง ถ้าคนคิดจะลดความอ้วนนะเพื่อนๆ แต่ยายไม่เคยคิดจะลด ต้มกินเล่นๆ เปล่าๆ ผักในสวนกินสลัด กินกาแฟก็ได้แล้ว วันละซอง สำหรับยายนะ ถ้ากินกาแฟได้วันละซอง ลดน้ำหนักแน่ เขาบอกว่าถ้าคนอยากลดกินเพื่อสุขภาพ แต่ถ้าคนอยากลดก็กินวันละสองซอง ทำไมถึงว่าลด มันคุมหิว <laughs> ใช้มือแล้ว อร่อยจริงๆเพื่อน จริงๆว่าจะเอามายำ ยำมันไม่ทันใจ ต้มกินอย่างนี้แหละ ทันใจดี มันอร่อยมากเลยอะ ยายว่าอร่อยกว่าหน่อไม้ฝรั่งอีกนะ <laughs> มันหวาน หรือว่ากินหน่อไม้ฝรั่งเบื่อแล้ว เสียดายว่าจะปลูกอีก ไม่มีที่ ผอมแน่ <laughs> หมด ไป อิ่ม อันนี้เดี๋ยวค่อยกินต่อ อร่อยอยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวจะกินน้ำ กินน้ำแล้วก็อิ่มเลย พริก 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 หอมดีแท้พริก นิสัย นิสัยเสีย ไป สุดยอด บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายดาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์ สำหรับแชร์ด้วยนะคะ